ขออาบน้ำแต่งตัวสักครู่เดี๋ยวกลับมาจ้า แต่งหน้ากันจ้า เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปมูเตลูที่ วัดไผ่เงินโชตนารามบางคลองแหลมกรุงเทพมหานครค่ะ
ไปกันเลย พอเดินพ้นเข้ามาจากประตูวัดแล้วนะคะ วิหารสักการะจะอยู่ด้านซ้ายมือของเราค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเครื่องบูชาพระแม่นะคะ มีหลากหลายราคาเลือกบูชากันได้เลยค่ะ พระแม่รัศมีจะช่วยส่งเสริมในเรื่องความรัก การงาน การเงิน ช่วยได้หมดเลยค่ะ พอเราซื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินขึ้นบันไดมาได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่สักการะบูชาพระแม่ค่ะ ท่องบทสวดตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ปักธูปและเราก็เดินขึ้นไปวางเครื่องสังเวยหน้าพระแม่ได้เลยค่ะ พอวางเครื่องสังเวยเสร็จแล้วนะคะ ใครขอเรื่องความรักก็เดินไปยื่นเล็บให้พระแม่ดูได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นใครขอเรื่องการเงินให้ลูบมือพระแม่แบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้ามาทุกวันศุกร์นะคะ จะมีตลาดนัดวัดไผ่เงินด้วยค่ะ ของขายเพียบ
มีของเยอะแยะมากคือแบบ gift shop ก็มี
มีของหลากหลายเลยค่ะ มีผลไม้ก็มีนะคะ ของทอดหรือว่าของคาวกับข้าว ขนมหวาน โซนด้านหลังนะคะจะเป็นโซนของถมค่ะ มีเสื้อผ้ามือสองหรือว่าของจิปาถะเยอะแยะเลยค่ะ ค่ะสำหรับสายมูที่อยากจะตามมานะคะ มาได้เลยค่ะที่วัดไผ่เงินโชตนารามเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครนะคะ เปิดทุกวันมาเลยห้ามพลาด